เอ่อวันนี้ผมจะพูดถึง การโจมตีจากวิญญาณชั่วนะครับเอ่อ ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเผชิญนะครับผมก็จะอธิบายว่าการโจมตีจากวิญญาณชั่วก็มีแบบเบาแบบหนักนะครับผมก็ เป็นศิษยาภิบาลก็เพิ่งโดนมาเหมือนกันนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ ประการแรกเนี่ยอยากจะบอกก่อนก็แล้วกันว่าวิญญาณชั่วก็ก็มีอยู่จริงนะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่าวิญญาณชั่วก็มีอยู่จริงๆในโลกวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ยอมรับการดำรงอยู่ของวิญญาณชั่วแต่พระคัมภีร์พระคำของพระเจ้าก็สอนเราว่าวิญญาณชั่วก็มีอยู่จริงๆนะครับ ดูพระคัมภีร์กันสักสองข้อตรงนี้นะครับดูลูกาบทที่สี่กัน ผมจะอ่านลูกาบทที่สี่ข้อ ข้อสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับมาดูลูกาบทที่สี่ข้อสี่สิบ สี่สิบเอ็ดด้วยกันนะครับ ในฉบับที่ผมใช้ก็อยู่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังตกดินผู้คนทั้งหลายพาคนเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆมาหาพระเยซู พระองค์วางมือทั้งสองบนตัวของทุกคน และรักษาเขาเหล่านั้นให้หายจากโรค เหล่ามารได้ออกจากร่างของคนจำนวนมากมันพากันร้องว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูก็ช่วยคนที่ถูกผีสิงเนี่ยช่วยให้วิญญาณชั่วเนี่ยได้ออกจากคนเหล่านั้นนะครับ ข้ามไปทางท้ายๆพระคัมภีร์หน่อยดูหนึ่งยอห์นด้วยกันนะครับ หนึ่งยอห์น หนึ่งยอห์นบทที่ห้านะครับ หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเก้า หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเก้านะครับ เอ่อ ก็บอกว่าเราทราบว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าทั้งทั้งที่ทั้งโลกอยู่ภายใต้อำนาจของมารร้าย พระคัมภีร์พระคำของพระเจ้าก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้าแต่คนที่ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้อำนาจของมารร้ายดังนั้นพระคัมภีร์ก็ก็บอกเราว่าวิญญาณชั่วหรือมารร้ายเนี่ยก็มีอยู่จริงๆมันมีอยู่จริงๆนะครับ แล้วเมื่อมารร้ายอยู่เนี่ยมารร้ายจะทำอะไรกับคริสเตียนบ้างเอ่ย ดูหนึ่งเปโตรกันนะครับ หนึ่งเปโตรก็ย้อนเปิดย้อนกลับจากหนึ่งยอห์นมาหน่อยนะครับหนึ่งเปโตรบทที่ห้า หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดนะครับ ฉบับผมอยู่ที่หน้าห้าร้อยสิบนะครับหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดก็บอกว่า จงควบคุมตนเองและระวังระไวไว้นะครับให้ระวังศัตรูของท่านคือพญามารซึ่งวนเวียนดุจสิงห์คำรามที่แสวงหาเหยื่อก็มารซาตานก็ จ้องจะเล่นงานเราเหมือนที่สิงโตเนี่ยจ้องที่จะตะครุบเหยื่อโอเคเรารู้ว่ามารซาตานหรือว่าวิญญาณชั่วนี่ก็มีอยู่จริงๆแล้ว วิญญาณชั่วอยากจะทำอะไรกับคริสเตียนเอ่ย ก็อยากจะ โจมตีคริสเตียนนะครับเหมือนสิงห์ที่จะจ้องตะครุบเหยื่อ ดูอีกข้อหนึ่งนะครับเปิดมาต้นๆหน่อยลูกาบทที่ยี่สิบสอง ลูกาบทที่ยี่สิบสอง ข้อสามสิบเอ็ดนะครับ ลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด พระเยซูบอกกับเปโตรว่าอย่างนี้นะครับพระเยซูบอกกับเปโตรว่าซีโมนซีโมนเอ๋ยซาตานได้เรียกร้องที่จะฝัดร่อนพวกเจ้าเหมือนฝัดข้าวสาลี เหมือนเหมือนฝัดข้าวสาลีแต่เราได้ได้อธิษฐานให้เจ้าเพื่อว่าความเชื่อจะได้อยู่ เพื่อว่าความเชื่อจะได้คงอยู่พระเยซูบอกเปโตรว่าซาตานเนี่ยจ้องจะเล่นงานเปโตรอยู่ทุกเวลาแต่ใครอธิษฐานเผื่อเปโตรเอ่ย พระเยซูเนี่ยอธิษฐานเผื่อเปโตรอยู่ดังนั้นเนี่ย นอกจากมารซาตานหรือวิญญาณชั่วจะมีอยู่จริงๆแล้ว มารซาตานวิญญาณชั่วเนี่ยก็จ้องจะเล่นงานคริสเตียนอยู่ ทุกๆขณะทุกๆเวลาเราอย่าคิดว่าเราไม่มีศัตรูนะเราจะคิดว่าโอ้ฉันเป็นคนดีฉันไม่เคยไปทำร้ายใคร ฉันไม่มีศัตรูที่เป็นมนุษย์โอ้ก็ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็มีศัตรูคือใครเอ่ย คือวิญญาณชั่วที่จ้องจะเล่นงานเราอยู่ทุกขณะนะครับ วิญญาณชั่วก็คือวิญญาณที่เป็นลูกน้องของซาตานนะครับไม่ใช่คนที่ตายไปแล้วคนที่ตายไปแล้วเนี่ย พระเจ้าก็จัดที่ที่ให้เขาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือผู้ไม่เชื่อพระเจ้าก็มีที่ให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ยอยู่แต่วิญญาณชั่วเนี่ยเป็นเป็นวิญญาณชั่วที่ไม่เกี่ยวกับคนที่ตายไปแล้วเลยนะครับวิญญาณชั่วเหล่านี้แหละที่จ้องจะเล่นงานคริสเตียนอยู่ตามที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ วิญญาณชั่วก็จะโจมตีคริสเตียนในในสองแบบนะครับคือแบบเบาๆแล้วก็แบบหนักๆนะครับเออถ้าเกิดมีใครที่เคยมีประสบการณ์กับแบบผีอำอะไรพวกนี้เนาะผมก็เคย อันนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าเป็นการโจมตีแบบ เบาๆ คือมันไม่ได้ทำร้ายชีวิตเราเนาะมันอาจจะมาให้กลัวนิดหน่อยนะครับใครบางคนมีคริสเตียนคริสเตียนบางคนมีประสบการณ์เจอผีเจออะไรเจอผีอำเข้ามาในความฝัน เป็นเรื่องการโจมตีที่แบบเบาๆมากๆทำไมถึงเบาๆมากๆเอ่ยเพราะว่าพระคัมภีร์สอนเราว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้อำนาจกับเราที่จะขับวิญญาณชั่วด้วยพระนามของพระเยซูในมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดนะครับไม่ต้องอ่านก็ได้ถ้าเราไปอ่านพระเยซูบอกว่าได้ให้อำนาจกับผู้เชื่อที่จะขับมารร้ายเมื่อสักสิบสองปีก่อนเมื่อผมมาเรียนพระคัมภีร์นะครับไปเรียนพระคัมภีร์ที่ต่างประเทศก็ไปนอนอยู่ในหอพักของโรงเรียนพระคัมภีร์ก็เจอผีอำบ่อยๆนะครับบางทีนอนกลางวันอย่างเงี้ย นะครับทำอ่านพระคัมภีร์เสร็จทำการบ้านเสร็จมานอนกลางวันก็ผีก็มาอำในความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าก็มีการต่อสู้แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมประมาณปีสองปีแรกที่จะเริ่มรับใช้พระเจ้าทุกๆครั้งที่ผีเข้ามาอำในความฝันก็ขับไล่มันต่อสู้มันด้วยพระนามพระเยซู ก็ไม่เคยแพ้สักครั้ง ก็ชนะมาตลอดเพราะว่าอะไรเอ่ยทุกคนที่เชื่อพระเจ้าได้ให้อำนาจกับเราที่จะขับไล่ผีเหล่านั้นไปดังนั้นถ้าเกิดเราเจอผีมาโผล่แวบๆเออ ใครเจอผีเจอคนที่ผีเข้าหรือว่าผีมาอำเราเนี่ยอันนี้เป็นการโจมตีที่เบาๆมากๆเราใช้อำนาจฤทธิ์อำนาจของพระนามพระเยซูไล่พวกนั้นออกไปได้แล้วมันก็จะไปนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องนี้นะครับเจอผีหลอกผีอำ ให้เราเชื่อในอำนาจของ พระวิญญาณที่อยู่ในเราให้เราเชื่อในอำนาจของพระนามพระเยซูไล่มันไปมันก็จะไปเราจะชนะจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นขับไล่มันด้วยพระนามพระเยซูนะครับในนามพระเยซูไปพ้นมันไปแน่ๆต่อมาเป็นแบบหนักๆอันนี้นี่เป็นแบบหนักๆนะครับ หนักๆเนี่ยเออ เดี๋ยวดูเอเฟซัสด้วยกัน โอเคแบบเบาๆเนี่ยผมไม่โดนโจมตีแล้วนะครับปีสองปีแรกพอตั้งใจเรียนพระคัมภีร์ตั้งใจรับใช้พระเจ้าเจอโจมตีอยู่สองปีนั้นชนะตลอดมารก็เริ่มมารก็เลิกโจมตีแบบเบาๆก็คิดว่ามารก็เลิกโจมตีแบบเบาๆกับผมมาสิบปีละแต่แบบหนักๆก็ยังเจออยู่ก็ยังเจออยู่นะครับ ในเอเฟซัสบทที่หก เอเฟซัสบทที่หกนะครับโอโอ เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบเอ็ดนะครับ บอกว่าจงสวมเกราะของพระเจ้าอย่างเต็มชุดเพื่อท่านจะได้สามารถต่อต้านกลอุบายของพญามารได้ พระคัมภีร์ก็บอกว่ามารซาตานเนี่ยจะมาโจมตีเราโดยใช้อะไรเอ่ย กลอุบายอันนี้แหละเป็นการโจมตีที่หนักมากๆผมอยากจะสรุปการโจมตีของมารด้วยกลอุบายอย่างนี้นะครับว่า คือโจมตีบอกแบบหนักเนี่ยมารจะใส่ความคิดจอมปลอม เข้าไปในสมองของเรานะครับ แล้วเข้าไปผสมกับอารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนแอ ตามธรรมชาติมนุษย์ของเรา คือเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็มีอารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนแอเป็นครั้งเป็นคราวตามธรรมชาติของมนุษย์ เช่นอะไรเอ่ย เช่นความกลัว ความกังวล ความเหงา ความรู้สึกผิด ความเศร้า ความโดดเดี่ยว ความไม่ชอบสิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านี้ผมเรียกว่าเป็นความอ่อนแอในอารมณ์ความรู้สึกของเรา ซึ่งเป็นปกติวิสัยของมนุษย์ แต่เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราเนี่ย สิ่งที่มารทำก็คือว่าใส่ความคิดจอมปลอมลงไป มันเหมือนกับ เออเอาน้ำมันมาราดไฟให้มันแย่ขึ้น แล้วมารก็เก่งเรื่องนี้มากนะครับ ยกตัวอย่าง หลายๆครั้งเราก็รู้สึกกังวลใช่ไหม ไอ้ความอ่อนแอในความในอารมณ์ความรู้สึกบางครั้งเรากังวล แต่พอเรากังวลปุ๊บ มารทำไงเอ่ย มารก็ใส่ความคิดไปว่า พระเจ้าไม่ดูแลหรอก มันก็ใส่ความคิดไปว่ามันจะแย่กว่านี้อีก มันก็ ทำให้เราเนี่ยมองมาที่ปัญหาของเรา โอเค เมื่อเรากังวล แล้วเราก็ถูกมารชักนำให้มองไปแต่ปัญหาใช่ไหม มันใส่ความคิดว่าพระเจ้าไม่ดูแลหรอก มันใส่ความคิดว่า มันจะแย่กว่านี้แน่ๆ เราเป็นไงเอ่ย ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย เราก็ยิ่งจมลงไป สู่ความ หดหู่ ความอะไรดี ความสิ้นหวัง รู้สึกว่าชีวิตมันพ่ายแพ้ คิดว่าเราไม่รอดแน่ เสร็จแน่นะครับ สิ่งนี้ผมก็ยังเจออยู่บ่อยๆ บางทีเรารู้สึกเหงาใช่ไหม ก็ปกติใช่ไหม เราก็รู้สึกเหงา โอเค แต่เพราะว่าเรารู้สึกเหงาเนี่ย มารก็กระซิบว่าไง โห เรามัน น่ารังเกียจ ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครอยากยุ่งด้วย พอเราปล่อยให้ความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะๆ ความรู้สึกมันแย่มากๆ เราก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่อยากจะ คบกับใคร บางทีเรารู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าจะถูกเจ้านายตำหนิใช่ไหม ก็รู้สึกไม่สบายใจเจ้านายเจ้านายตำหนิ มารก็ใส่ความคิด โอ้โห เจ้านายไม่ชอบเรา เพื่อนร่วมงานก็ไม่ชอบเรา แย่มากๆ เราก็อาจจะ ลาออกไปเลย บางทีเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดก็เป็นกันได้ถูกไหม เราทุกคนก็ทำผิดพลาด ก็รู้สึกผิดใช่ไหม เพราะว่าทำสิ่งที่ผิดพลาดไป แต่ปุ๊บมารก็ใส่ความคิดอีก โอ้ เรามันไม่มีค่า ไม่มีค่า ไม่มีใครชอบ ไม่มีความสามารถ ทำอะไรก็ ไม่ถูก ไม่ดีสักอย่าง เราก็รู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวังนะครับ บางทีเนี่ยเราแค่ไม่ชอบใครบางคน แต่มารก็ใส่ความคิดไป ไอ้คนนั้นนะ มันเกลียดเรา มันจะทำลายชีวิตเรา เราแค่ไม่ชอบเขา พอฟังมารมากๆเข้า เราก็เลยเป็นคนที่เกลียดคนคนนั้นไปเลย ผมมองว่านี่เป็นการโจมตีที่หนักจริงๆเพราะว่ามันก็ทำลายชีวิตเรานะครับเมื่อเมื่อเรามีความรู้สึกบางอย่างที่เป็นความรู้สึกที่อ่อนแออยู่แล้วเนี่ยมันก็ใส่ความคิดที่จอมปลอมเข้าไปทำให้เราก็ยิ่ง แย่ลงไปอีกแต่หลายครั้งเนี่ย เราก็รู้สึกประมาณหดหู่ เศร้ามากๆโดดเดี่ยวรู้สึกไร้ค่ากังวลเครียดสิ้นหวังซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่มารเนี่ยใส่ความคิดที่จอมปลอมขณะที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกที่ อ่อนแอ หลายคนก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่นไปฆ่าตัวตายพึ่งเหล้า ไปพึ่งความผิดเรื่องเพศความรุนแรงยาเสพติดชีวิตก็ยิ่ง แย่ลง ผมก็เลยมองว่าอันนี้เนี่ย เป็นการโจมตีที่ที่หนักจากมารซาตานนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตตัวเองช่วงไหนที่รู้สึกว่าไอ้ไอ้ความเอ่อความคิดความรู้สึกแบบลบเนี่ยมันแย่มากจนเรารู้สึกว่าไม่ค่อยไหวเนี่ยผมคิดว่าหลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้มาจาก เราเองอาจจะมาจากมารซาตานก็ได้ถ้าเราลองสังเกตตัวเองนะครับช่วงนี้มันมีความคิดความรู้สึกแบบลบมากจนรู้สึกไม่ค่อยไหวแล้ว มันอาจจะมาจากมารซาตานก็ได้บางทีเรามีความคิดความรู้สึกแบบลบมากๆรู้สึกไม่ไหวแล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะ เดินในทางของพระเจ้าไม่อยากมาโบสถ์ละถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมันน่าจะมาจาก มารซาตานนะครับ ก็ เราเคยมีประสบการณ์แบบที่ผมว่าไหมเอ่ย มีใช่ไหมเออพออารมณ์ความรู้สึกมันอ่อนแอใช่ไหมมารซาตานก็ใส่ความคิดบางอย่างเราก็รู้สึกแย่แย่ทีเดียวนะครับ แล้วพอเรารู้สึกแย่อย่างนี้เนี่ย เราคิดว่าเราพอจะฮึดขึ้นมาไหวไหมด้วยกำลังตัวเอง ไม่ไหวมันไม่ไหวจริงๆเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมก็โดนนะครับเจอสิ่งนี้เข้าไปรู้สึกว่ามันฮึดด้วยกำลังตัวเองไม่ไหวจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาผมโดนอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเจอมารซาตานโจมตีหนักๆแบบนี้อารมณ์ความรู้สึกมันแย่จนเราไม่ค่อยไหว เอเฟซัสบทที่หกนะครับมาอ่านกันเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสอง เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสองบอกว่า ด้วยว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูที่มีเลือดเนื้อแต่ต่อสู้กับพวกที่อยู่ในระดับปกครองและบรรดาผู้มีสิทธิอำนาจกับวิญญาณที่มีฤทธิ์พลังครองมนุษย์ในยุคแห่งความมืดดังนั้นคนที่มาโจมตีเราเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่สถานการณ์แต่เป็น มารซาตานเป็นมารซาตานนะครับ วิธีแก้พระคัมภีร์สอนในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปด บอกว่าข้อสิบแปดนะครับในการอธิษฐานและวิงวอนขอเราต้องต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ด้วยการอธิษฐานในการอธิษฐานและวิงวอนขอจงอธิษฐานด้วยพลังจากพระวิญญาณนำในทุกโอกาสให้เราพึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณนะครับ วรรคต่อมาทั้งนี้จงตื่นตัวและภาคเพียรวิงวอนขอเพื่อบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าทุกคนเสมอ อาจารย์เปาโลสอนให้เราเนี่ยอธิษฐานเผื่อกันและกัน คือคริสเตียนเนี่ยจะต้องอธิษฐานเผื่อกันและกัน ดังนั้นถ้าเกิดเราอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อย่างนี้เรารู้สึกว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆมันหนักอึ้ง ดูแล้วน่าจะน่าจะมาจากมารซาตานเราต้องอธิษฐานพึ่งพาฤทธิเดชจากพระวิญญาณพึ่งพาการช่วยเหลือจาก พระวิญญาณนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพราะว่าพระคัมภีร์สอนให้เราเนี่ยให้คริสเตียนอธิษฐานเผื่อกันและกันเราควรที่จะไป หาคริสเตียนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนเราไว้ใจได้ อธิษฐานร่วมกับเรา ผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเราเจอโจมตีหนักๆก็ให้เราไปให้เราอธิษฐานพึ่งการช่วยเหลือจากพระวิญญาณพึ่งพาพระวิญญาณและก็ขอเพื่อนคริสเตียนเนี่ยที่เรารู้จักที่เราไว้ใจที่เรานับถือเนี่ยอธิษฐานร่วมกับเรานะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเราไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่สถานการณ์แต่เป็น มารซาตานนะครับ เออ ผมอ่านหนังสือของศิษยาภิบาลโอเคนะครับเมื่อเราถูกโจมตีหนักๆให้เรานะครับสรุปอันที่หนึ่งนมัสการอธิษฐานส่วนตัวนะครับพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณอันที่สองก็นะครับหาเพื่อนพี่น้องในพระคริสต์ที่เราไว้ใจคุยและอธิษฐานด้วยกันนะครับ โอเคผมได้ แกชื่ออาจารย์โชนะครับเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่ใหญ่ๆมากในเกาหลีผมก็เคยได้อ่านอ่านหนังสือของแกนะครับก็มีอยู่อันหนึ่งที่ที่เกี่ยวกับเรื่องมีอยู่ตอนนึงที่ผมอ่านก็เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแกก็เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งเนี่ยแกทำงานแล้วแกก็เหนื่อยมากเมื่อเหนื่อยมากกลับบ้านนะครับวันนี้วันนั้นแกก็เหนื่อยมากกลับบ้านก็มาอยู่กับเมียแก สิ่งที่แกรู้สึกคือ แกรู้สึกว่าแกเกลียด เมียแก แกแบบว่าแกไม่ชอบทุกอย่างของเมียแกแกรู้สึกว่าเมียแกมันไม่สวยเหมือนเคยแกไม่ชอบนิสัยแกไม่ชอบการพูดแกเกลียดเมียแกทุกอย่างเลยแล้วแกรู้สึกว่าแกไม่น่าจะอยู่กับ เมียแกได้แล้ว แล้วแกก็ตระหนักว่าเฮ้ยเราไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่ เราไม่เคยรู้สึกนี้กับเมียของเราเลย แสดงว่าไอ้ความคิดความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันมาจาก มารซาตานคือช่วงที่แกรู้สึกเหนื่อยๆอารมณ์ความรู้สึกของแกมันจะเหนื่อยหน่อยเนาะ
เมียเขาได้ยินเนี่ยเสียใจแย่เลย
ก็ถูกมารซาตานใส่ความคิดนี้เข้าไปแกก็อธิษฐานพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณแกบอกว่าเมื่อแกอธิษฐานนมัสการพระเจ้าสักพักความรู้สึกชื่นชมยินดีแจ่มใสก็กลับคืนมาแกรู้สึก รักเมียแก เหมือนเดิมขอบคุณพระเจ้า ผมวันจันทร์ที่ผ่านมาผมมีประสบการณ์คล้ายๆกันแต่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องการเกลียดเมียนะครับเป็นเรื่องอื่น เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือ โอเคเมื่อเมื่อเมื่อศุกร์เสาร์เมื่อวานสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งไปประชุมที่เชียงรายก็เป็นการประชุมที่ดีเอ้ยเป็นการประชุมที่ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็มองมาที่การประชุมที่นี่ ที่ที่เชียงรายที่ต้องไปเนี่ยผมก็รู้สึก ไม่อยากไปผมรู้สึกเซ็งแล้วก็หงุดหงิดกับการต้องไปประชุมที่เชียงรายเพราะว่า มันต้องค้างคืนคือไปวันศุกร์แล้วก็ค้างคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์กลับเลยนะครับผมก็รู้สึกอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เนี่ยไม่อยากไปเพราะว่านอนที่บ้านมันก็สบายกว่าก็รู้ว่าถ้าไปก็คงจะนอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ที่บ้านเราก็มีห้องนอนที่สบายมีเตียงที่ดีก็เลยไม่ค่อยอยากไปก็รู้สึกเซ็งๆหงุดหงิดกับการประชุมครั้งนี้นะครับก็ก็ไปมาเมื่อวานก็ก็นอนไม่หลับจริงๆนะครับแล้วก็เตียงก็ก็ไม่ค่อยสบายแต่ว่าทั้งอาทิตย์ที่แล้วก็รู้สึก หงุดหงิดเซ็งกับการไปประชุมก็ไม่อยากไปมากๆแล้วแล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นไมเกรนพอผมเป็นไมเกรนเนี่ยไออารมณ์ความรู้สึกมันก็แย่ลงไปเลยนะมันรู้สึก อ่อนแอรู้สึก ไม่สดชื่นพูดง่ายๆแล้วขณะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเกลียดการประชุมนี้อย่างรุนแรงแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วประชุมนี้เกลียดมากกำลังจะยกโทรศัพท์ไปบอกผู้นำประชุมผมไปไม่ไหวแล้วจะไม่ไป แต่ ด้วยเหตุใดก็ไม่รู้ผมกับเปิ้ลก็ตัดสินใจ อธิษฐานนมัสการร่วมกันเมื่อเมื่อ อธิษฐาน พึ่งพาฤทธิ์อำนาจพระวิญญาณก็ก็มีความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมานานแล้วรู้สึกว่าพระเยซูเนี่ยมาอยู่ใกล้มากๆเหมือนมาอยู่ตรงหน้าเลย แล้วก็เมื่อนมัสการอธิษฐานพึ่งพาฤทธิ์อำนาจพระวิญญาณสักระยะ ความรู้สึกชื่นชมยินดีก็เข้ามา อัศจรรย์ก็คือว่าไออาการไมเกรนเนี่ยมันก็หายไป แล้วก็ไอความรู้สึกนึกคิดแบบปกติเนี่ยคือควรจะไปประชุมเนี่ยเพื่อรับใช้ภารกิจเนี่ยมันก็เข้ามาโอเคผมก็ไปไหวละ ก็เลยขอบคุณพระเจ้าก็เลยไปประชุม ก็กลับมาเมื่อวานเสาร์เย็นก็เป็นการประชุมที่ดีนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ใช้ผมให้มีส่วนที่รับใช้เออคริสตจักรในเครือของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่าขณะที่ผมย่ำแย่เนี่ยมารซาตานก็ใส่ความคิดเข้ามาจริงๆว่า ใส่ความคิดให้ผมเนี่ยเกลียดการประชุมซึ่งซึ่งผมไม่ควรจะเกลียดการประชุม ขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ย ช่วงที่ ผมว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยจะมีเป็นระยะระยะที่ความรู้สึกอารมณ์ของเราก็อ่อนแอนะครับมารซาตานก็จะใส่ความคิดจอมปลอมเข้ามา หลายๆครั้งเมื่อเมื่อเมื่อเราโดนโจมตีเราก็จะสู้ด้วยกำลังของตัวเราเองไม่ไหว ก็จะหนุนใจวันนี้นะครับให้เราเข้าหาพระเจ้าอธิษฐานพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณและก็ให้เราไปหาคนอื่นที่เราจะคุยด้วยได้อธิษฐานด้วยกันได้นะครับ มารซาตานจะโจมตีเราแน่ๆนะครับมารซาตานจะโจมตีเราแน่ๆถ้าเกิดช่วงที่เรามี เอ่ออารมณ์ความรู้สึกชื่นชมยินดีฮึกเหิมมั่นใจก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอยู่ในความรู้สึกที่แบบว่าอ่อนแอท้อแท้กังวลกลัวมารจะเริ่มใส่ความคิดที่ผิดเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้เรายังดีอยู่เรายังดีอยู่นะครับให้เราป้องกันตัวเองก่อนนะครับ ส่วนตัวนะครับให้เรา อ่านพระคำอธิษฐานนมัสการส่วนตัวอยู่เสมอนะครับให้เราอย่าขาดการประชุมกับคริสเตียนคนอื่นและก็ให้เราอันนี้สำคัญมากผมไม่เคยเน้นเรื่องนี้เท่าไหร่ให้เราพักผ่อนกายและใจ ถ้าเราไม่พักผ่อนเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเป็นไงเอ่ย แย่พอแย่ปุ๊บใครจ้องอยู่ มารซาตานอย่าคิดว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องที่พระเจ้าไม่แคร์ไม่สนใจนะครับชีวิตคริสเตียนที่เติบโตต้องรักษาการพักผ่อน ที่ดี เรื่องที่น่าเศร้ามากๆผมเพิ่งเอ่อได้ยินว่ามีคนที่ทำงานในพันธกิจที่ผมรู้จักเนี่ยอยู่ในสภาพภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า burn out ภาษาไทยก็จะแปลว่าจิตใจถูกเผาคือไม่ไหวแล้วต้องเลิกเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าไม่พักผ่อนนะครับดังนั้นการพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่การพักผ่อนกายและใจเป็นเรื่องที่พระเจ้าให้ความสำคัญถ้าเราไม่อยากจะให้มารซาตานโจมตีเรานะครับนอกจากทำข้อหนึ่งข้อสองแล้วเราต้อง ทำให้การพักผ่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเราต้องรับการพักผ่อนในแต่ละอาทิตย์ทั้งกายและใจจริงๆนะครับถ้าไม่พักผ่อนอารมณ์ความรู้สึกจะอ่อนแอมารซาตานจะโจมตีแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดมีใครบอกว่า ไม่มีเวลาทำสามสิ่งนี้ครับ มารบอกเจอกันแน่นะครับ ถ้าใครบอกว่าสามอย่างนี้สามอย่างนี้ไม่มีเวลามารบอกเจอกันแน่นะครับ เออ ดังนั้นนะครับเออ วันนี้นะครับเนื่องจากก็ก็เป็นสิ่งที่เออผมก็เพิ่งเผชิญมานะครับผมก็เพิ่งเอาชนะการโจมตีของมารซาตานด้วยการอธิษฐานพึ่งพาฤทธิ์เดชของพระวิญญาณก็ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มีใครที่รู้สึกเออเหนื่อยๆอารมณ์ความคิดความรู้สึกของเราแย่ถูกโจมตีดูราวกับว่ามารซาตานจะใส่ความคิดจอมปลอมเข้าไปทำให้เรารู้สึก แย่ๆเกินเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกังวลความกลัวความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าตัวเองผิดหวัง เอ่อฉันสิ้นหวังอะไรเงี้ยมีใครบ้างที่รู้สึกประมาณนี้ไหมเอ่ย โอเคนะครับ ก็อยากจะใช้เวลานี้นะครับที่ที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราได้มาที่โบสถ์ในเวลานี้ในวันนี้นะครับก็ถ้าเรารู้สึกอย่างนี้อย่างที่ผมว่ามาเลยนะครับก็อยากจะให้เราอธิษฐานนมัสการ ด้วยกันนะครับขอพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ
ก็อยากจะให้เราใช้เวลานี้ใคร่ครวญนะครับอธิษฐานแล้วก็ ร้องเพลงทูลต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับว่า เรายอมต่อพระองค์ เราไม่สามารถต่อสู้ด้วยกำลังของตัวเองได้แต่ว่าด้วยกำลังของพระเจ้านะครับ ข้ายอมทุกสิ่ง ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ายอม ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ารักพระองค์ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเทิดทูน บูชาพระนามพระองค์ข้าขอ เทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญ ข้าขอ ชูมือ ถวายคำสดุดี ในชีวิตนี้ ข้ามีพระองค์ผู้เดียวข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอ เทิดทูน บูชาพระนามพระองค์ข้าขอ เทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญ ข้าขอ ชูมือ ถวายคำสดุดี ใน นี้ ข้ามีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า ใช่เราให้เราใช้เวลานี้ทูลต่อพระองค์นะครับ บอกกับพระเจ้าว่าเราไม่สามารถต่อสู้ด้วยกำลังของตัวเองได้ ขอพระเจ้าได้เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงความคิดของเรา ใช่พระเจ้า
แล้วที่ผมได้พูดไปนะครับว่าเราก็ต้องการที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยอธิษฐานเผื่อเราด้วยนะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราถูกมาซานถูกมารซาตานโจมตีก็ เราก็น่าที่จะขอให้คนอื่นได้อธิษฐานเผื่อเราด้วยนะครับก็ก็จะดีกว่ามากๆดีกว่าการต่อสู้อยู่คนเดียวมากๆนะครับก็อยากจะเอ่อเชิญคนที่รู้สึกหนักๆช่วงนี้นะครับเอ่อให้ออกมานะครับแล้วก็อยากจะเชิญพี่น้องเนี่ยที่จะอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราด้วยกันนะครับ